หนึ่งเก้าเก้าสี่ เฮอชินหยิน เด็กส่งอาหารที่แสนขี้ขลาด เขาตกหลุมรักลิลลี่ รับบทโดยจงหลี่ถีหรือคริสตี้ชุง สาวสวยลูกศิษย์ของโรงเรียนยูโดที่จริงจังกับศิลปะการต่อสู้ เมื่อเหอชินหยินถูกอาจารย์ผู้ย่าหญิงของโรงเรียนยูโดข่มเหงและหยามเกียรติทำให้ลิลลี่มองว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดและปฏิเสธเขาอย่างเย็นชา เพื่อพิสูจน์ตัวเองและเอาชนะใจลิลลี่ เฮอชินหยินตัดสินใจไปหาอาจารย์สอนกังฟู และได้พบกับอู่มุ่งตะอดีตปรมาจารย์กังฟูผู้ตกอับ ซึ่งตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างขี้โกงและพยายามหลอกเงินจากเหอชินหยิน อาจารย์ได้สอนวิชากังฟูโบราณที่สุดจะพิลึกใช้ไม่ได้จริงให้กับเขาค่ะ ความฮาของเรื่องนี้เรียกว่าหัวเราะกันจนตับและม้ามพังกันได้เลยล่ะค่ะ โลกบอกว่าข้าต้องใหญ่ได้ซื้อลิขสิทธิ์จากมังงะญี่ปุ่นเรื่องฮักกะอิโอโนริตากะ หรือที่รู้จักกันในชื่อไทยว่าถึงจะเหยแต่ก็สู้นะเฟย ของอาจารย์ฮามุริทากาชิ มีเพื่อนๆท่านใดอ่านกันบ้างไหมเนี่ย ในยุคนั้นดังมากเลยนะคะเรื่องนี้ และจากความสนุกสุดๆ ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ กวาดรายได้ไปกว่า สามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของโจวซิงฉือในช่วงตรุษจีนอีกครั้งค่ะ เรื่องกำกับโดยหลี่ลิกฉี โจซิงฉือไม่ได้รับเครดิตเป็นผู้กำกับร่วมอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ค่ะ แต่เขาเป็นผู้อำนวยการและมีส่วนร่วมในการวางไอเดียและกำกับบางฉาก ซึ่งเป็นเรื่องปกติของยุคที่เขาทำงานร่วมกับหลี่ลิกฉี